ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติคณะกรรมการบูรณาการกู้ชีพฉุกเฉินและความปลอดภัยทางถนนวุฒิสภา สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สภากาชาดไทย สำนักงานเขตปทุมวัน และภาคีเครือข่าย จัดกิจกรรมหยุดสูญเสีย หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลาย ความดีที่คุณทำได้ครั้งที่หก ก้าวเดินอย่างปลอดภัยบนทางม้าลาย ตำรวจจราจรไทยร่วมดูแลพร้อมมอบสื่อให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อนำไปใช้ในการรณรงค์สื่อสาร สร้างความเข้าใจกับประชาชน และบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ต่างๆ เพื่อสร้างความปลอดภัยบนทางม้าลาย ด้วยการลดความเร็วเขตชุมชน และชะลอก่อนถึงทางแยกทางข้าม นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย สมาชิกวุฒิสภาและประธานคณะกรรมการบูรณาการกู้ชีพฉุกเฉิน และความปลอดภัยทางถนนวุฒิสภา กล่าวว่ารัฐบาลได้ตั้งเป้าลดการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนลงให้เหลือไม่เกิน สิบสอง คนต่อประชากรแสนคน ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยใช้แนวคิดเน้นการจัดการเชิงระบบวิถีแห่งความปลอดภัย โดยระบบที่ปลอดภัยจะช่วยป้องกันและลดความสูญเสีย ซึ่งกว่า หก เดือนที่ผ่านมากิจกรรมหยุดสูญเสีย หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลาย ขับเคลื่อนการทำงานรณรงค์ปลูกจิตสำนึกอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างวินัยจราจรและวันนี้ยังคงเดินหน้ารณรงค์อย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับคนข้ามทางม้าลาย ด้านพลตำรวจเอกปรีชาเจริญสหายานนท์ ที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กล่าวว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาอุบัติเหตุทางถนน และคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชน และในฐานะที่ตำรวจเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลกำกับความปลอดภัยด้านการจราจร จะเร่งรัดดูแลให้เกิดความปลอดภัยเพิ่มขึ้น ซึ่งในกรุงเทพมหานครมีพื้นที่ตรวจจับความผิดฝ่าฝืนสัญญาณไฟแดงจำนวน สามสิบสาม จุด และส่วนมาตรการป้องกันลดอุบัติเหตุ โดยเฉพาะทางม้าลาย ได้มีการเร่งบังคับใช้กฎหมาย อาทิ การฝ่าฝืนจอดรถบนทางม้าลาย ไม่จอดให้คนข้ามทางม้าลาย เพิ่มโทษ หรือแม้กระทั่งคนเดินเท้า หากไม่ข้ามบริเวณทางม้าลายก็มีความผิดเช่นเดียวกัน